ก็หมายค่อนข้างรกพอสมควรนะนะผมก็ต้องแหวกแหวกหน่อยนะครับให้หนูมันออกมาเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับ เห็นหนูกันนะนะครับผมรกไปก็ไม่ดีครับโล่งไปก็ไม่ดีอีกนะครับผม ก็นายพรานเขาจะรู้กันนะครับโล่งไปหนูก็ไม่หยุดนะครับ ไม่หยุดให้ยิงนะฮะมันโล่งเกินไปไม่มีที่กำบังนะครับผมต้องมีอะไรบังตามันไว้นิดหน่อยนะครับผมมันถึงจะจะออกมาแล้วก็มานั่งนั่งนิ่งให้ยิง <laughs> นะครับผม ก็ถ้ารกไปแล้วก็มองไม่เห็นตัวหนูครับเราต้องแหวกบ้างนะครับผมละ นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเกษตรเตอร์พาไปยิงกัน ยิงหนูกันนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่ามาหรือเปล่านะครับก็มีรอยกัดอยู่เหมือนกันนะครับ แต้มครับ เกษตรฮันเตอร์นะ แม่ถ่ายไม่ทัน โอเคครับผม เต็มกระบาล แจ๋ว เห็นไม่ชัดหรอกเพราะว่ามันรกนะครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่เนี่ย โอเคเกษตรฮันเตอร์นะจ๊ะ ตัวที่สามครับผม เกษตร จัดไปหนึ่งตัวแล้ว นะครับ มีตัวอื่นตามมาเงียบๆก่อน เก็บเสียงครับท่านผู้ชม เต็มเต็มคอเดี๋ยวจัดการก่อน ให้เห็นนี้ก็ได้ เริ่มเลยนะ ครับผมสรุปคืนนี้นะฮะคืนนี้ก็ได้มาทั้งหมดห้าแต้มนะครับผม ห้าแต้มก็ไซส์ก็ใช้ได้พอสมควรนะฮะ หางนิ้วก้อยอยู่นะอ่า ใช้ได้สามตัวนะครับ ก็เบ็ดเสร็จก็สองสองชั่วโมงกว่าๆนะครับผมก็นี่นี่ก็รีบกลับบ้านแล้ว เมีย